สวัสดีนะครับ วันนี้เราพามาชมนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เราติดตั้งวันนี้นะครับเป็น dmax 2020 นะครับติดตั้งเป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีทั้งหมดก็ หลายคันนะครับวันนี้เรามาฟังคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้เป็นชุดโปรโมชั่น นะครับ ที่เราจัดอยู่ในช่วงนี้ก็คือโปรโมชั่น 34,000 บาทนะครับเป็นชุดนี้นะครับ ท่านใดสนใจชุดนี้นะครับก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับแล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยครับ คิวก่อนปีใหม่ไม่มีแล้วนะครับณขณะนี้ที่ไลฟ์สดก็อยู่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดจองจะต้องไปจองเดือนมกราคมกุมภาปีหน้านะครับ อย่ารีบนะครับต้องบอกเลยอย่ารีบนะครับหลายคนรีบแล้ว เจ็บช้ำมันทุกคนทำกันรอบ2รอบ3ก็ทำไม่จบนะครับฉะนั้น เล่นเครื่องเสียงต้องใจเย็นๆมีเงินมีทองก็เก็บกันไว้ก่อนนะครับ ถ้าเก็บไม่ได้ก็เอามาจ่ายที่ร้านไว้เต็มจำนวนเลยนะครับแล้วก็ล็อกคิวกันไว้นะครับถึงเวลาเราก็ค่อยมาทำนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ยโบนัสออกผมก็อยากทำเลยครับกลับบ้านไปตังค์หมดแน่นอนครับถ้าเกิดไม่ได้ทำก็จ่ายเต็มจำนวนได้ก่อนเลยครับแล้วก็กลับมาจากบ้านหลังจากเล่นปีใหม่แล้วนะครับ ก็ ค่อยมาใส่นะครับ หลายคนก็ทำแบบนี้นะครับ
แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทางของเราต่างกัน แม้ว่าฝันของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา จะว่าบ้า ว่าเพ้อ ไม่ค่อยเจียมที่หมายปองเธอ ก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าฉันชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอก กลัวเธอ นั้นจะมาหลอกคนมันนอกอย่างฉัน สมมุติเอานะ ว่าฝันเป็นจริง ก็แบบว่าเธอมีใจให้กัน ขนาดแค่คิด หัวใจยังสั่น จริงๆนะเธอ ก็เพราะว่าฉันชอบเธอตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอก กลัวว่าเธอนั้นจะมาหลอกคนมันนอกอย่างฉัน สมมุติเอานะ ว่าฝันเป็นจริง ก็แบบว่าเธอมีใจให้กัน ขนาดแค่คิด หัวใจยังสั่น จริงๆนะเธอ แม้เส้นทาง ของเราต่างกัน แม้ว่าฝันของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ ก็เพราะว่าฉันชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอ แต่ไม่กล้าบอก กลัวเธอ นั้นจะมาหลอก คนมันนอกอย่างฉัน โอ้ย สมมุติเอานะ
โอเคนะครับ ก็ ชุดนี้นะครับก็จะมีแถมลำโพงหน้ารถด้วยนะครับ มูลค่า 5,500 บาทนะครับ ที่ได้แถมไปนะครับ จากชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอได้ตามนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปจับจองคิวได้เลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดระดับกลางนะครับ ราคา ไม่แรงมากนะครับ แล้วก็ได้สินค้าเนี่ยเรียกว่าของดีนะครับ แล้วก็งานติดตั้งเนี่ยครับก็ มาตรฐานของ Ks sound ชลบุรีนะครับ ซึ่งเราติดตั้งกัน 4 ประตู เรียกว่าเยอะที่สุดในไทยนะครับ เราติดตั้งกันวันละ 3-4 คันนะครับ ถ้าอยากจบไม่อยากเจ็บนะครับ ก็ อย่าลังเลใจนะครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับรถ 4 ประตูแล้วท่านจะ บอกได้เลยว่าเลือกไม่ผิด นะครับ ที่เลือก Ks sound ชลบุรีนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ